ก็กราบสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ข้อวันนี้นะครับมาพบกับผมนะช่องเซียสราชาปอน Channel นะครับเพราะวันนี้มาถึงเวลาการแข่งขันนะครับ เป็น EP ที่ 6 ใช่ไหมน่าจะใช่นะเป็น EP ที่ 6เงินจำระบาปนะครับ วันนี้นะครับ เลิกลามยามดีนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรารอทีมนะก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเกมเลย อาจจะเป็นร้อนในนิดนึงก็ต้องขอไปนะครับ เดี๋ยวเกมนี้สนุกแน่นอนนะครับ EP นี้ไม่แพ้แน่นอนนะครับ เพราะว่า EP ที่ผ่านมาวิวน้อยมาก เพราะว่า เน็ตปีอาจจะไม่ดีมั้งนะแต่ว่า EP นี้บอกเลยว่า มากันครบแน่นอนทุกคนนะครับ ถ้าหลุดอันนี้ก็คือไม่รู้นะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอกัน ในเกมเลยดีกว่านะครับ โอเค let's go นะเดี๋ยวไปเจอในเกมเลยนะครับ มาแล้วนะครับทุกคน มาดูการแข่งขันกันนะครับ พวกผมนะเซียสราชาพล Channel นะแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูแต่ละทีมเลยนะว่า EP นี้ใครได้ที่หนึ่งนะครับแดนจับระบาปนะฮะเรามาดูกันว่า EP นี้ต้องมาครบและก็เดือดทุกคนทุกทีมทุกที่นะครับ เรามาดูนะทีมที่หนึ่งทีมคิงนะฮะมาครบนะครับโอเค ต่อไปทีม ที่สองนะเห็นมาดูแป๊บนึงขอปรับนิดนึง ทีมที่สองโอเคทีมราชามาครบนะครับ ทีมที่สาม KFC นะครับหลุดไปหนึ่งหรือเปล่านะครับหลุดไปหนึ่งน่าจะหลุดไปหนึ่งนะครับ โอเค มาสามคนนะครับ แล้วก็ทีมที่สี่ KFC นะครับ มาครบนะครับ แล้วก็ฝั่ง B2B นะครับทีมที่ห้ามาครบครับ แล้วก็ฝั่ง B2B ทีมที่หกครบนะครับ ต่อไปฝั่ง BM มนดำมาครบนะโอ้โหนะฮะมาครบนะฮะ ต่อไปนะครับ BM มนดำทีมที่แปดก็ครบนะฮะ เฮ้ยนะครับทีม7กับทีม8ลง BM มนดำและลงใกล้กันด้วยนะฮะ แล้วก็ฝั่งบางกอกด้วยนะฮะตอนนี้เหมือนน่าจะลงแล้วเหมือนกันนะมาครบเหมือนกันนะบางกอกทีมที่10นะก็มาครบเหมือนกันนะฮะ แล้วก็KFC นะครับนิวไดนะครับ ชิคเก้นหรือว่านิวไดจำไม่ได้นะครับ แต่ปาปีต้องออกไปนะครับโอเค KFC ทีมที่2ครบนะฮะ เรามาจับทีมแรกเลยว่าลงตรงไหนนะครับโอเค ใครจะได้แชมป์ไปสำหรับ EP นี้ นั้นต่อไปนะฮะทีมคิงนะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะลงไปทางราชกีนะครับ โอเคนะขึ้นราชกีหรือเปล่าต่อไปทีมที่2นะครับ ลงทุ่งหญ้านะครับโอเคแล้วเหมือนว่าจะโดนเปิดหรือเปล่านะครับ เลือดลดไปนะฮะ ต่อไปทีมที่3นะตอนนี้เหมือนน่าจะลงไปแถว ไอเมืองหินนะครับโอเคนะครับแล้วเหมือนทีมที่ยังไงครับทีมที่2เจอฝั่งทีมของใครนะครับทีม KFC ทีม ที่4หรือเปล่านะครับจังหวะนี้ยังไงครับจะโดนซ้ำไปยังเปล่านะจากฝั่งโอ้โห KFC นะฮะโดนซ้ำไปจากฝั่งคิงจังหวะนี้ไง โอ้โหต้องต่อยก่อนนะจังหวะนี้ โดนเปิดไปเลยนะฮะทีมคิงนะฮะ โอเคเหลือ2คนนะดูเหมือนว่าจังหวะนี้ยังไง จะต่อยได้หรือเปล่านะฮะจะเลือกที่ต่อยก่อนนะฮะ โอเคนะจังหวะ KFC ตอนนี้เก็บไป2คนแล้วนะฮะ KFC ทีมที่4นะฮะ เก็บไป2คนถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ แต่ไปฝั่ง B2B นะครับ B2B ลง เอาแล้วนะลง ราตาคีเหมือนกันแล้วโดนเปิดเนื่องจากฝั่งคิงนะฮะแล้วเหมือนว่าดาวไปหนึ่งนะฮะ ตอนนี้จะฝั่งคิงก่อน จังหวะนี้ยังไงครับ เข้าไปแล้วดาวไปหนึ่งนะฮะ โอ้โหยังไงครับเหลือคนสุดท้าย จังหวะนี้ยังไงครับคนสุดท้ายบอกว่าต่อยก่อนนะโอ้โหแล้วดาวไปเสียดายมากจากฝั่ง B2B นะฮะ โอ้โหทีมคิงนะฮะโดนจากฝั่ง B2B ไปนะเก็บไป3 kill โอ้โหแล้วดาวไปเกือบหมดมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย นะครับอย่าซ้ำศพนะครับซ้ำศพไม่ได้นะครับแต่ซ้ำศพสั่งแบนทันทีนะครับ เก็บไป3 kill นะฮะโอเค ต่อไปจากฝั่งทีม B2B นะฮะทีมที่6ตอนนี้เหลือครบนะแต่ว่าเมื่อกี้ไปเจอได้ไงนะโอ้โหทีมคิงเหลือ1คนนะฮะ โอ้โหเป็นกำลังใจให้นะ เรามาดูทีมที่2นะตอนนี้เหลือ2คนเหมือนกันนะเหมือนจะแคมป์แล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้โหต้องบอกว่าตึงมากนะใน EP นี้นะครับ มาดูวันนั้นมันล่างๆมากนะฮะ KFC นะฮะ ตอนนี้เหมือนว่าจะไปเกาะแล้วนะฮะความของอยู่ ตอนนี้ ยังไงครับดูเชิงกันก่อนนะฮะ ต่อไปฟังทีมที่11ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะเริ่มได้ของนะฮะแต่ยังไม่มีเกราะนะแต่ละคนนะบางคนมีเกราะบ้างไม่มีเกราะบ้าง บางของตอนนี้นะฮะมาจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับ เรามาได้แชมป์หรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้บวกนั้นเริ่มความก่อนจังหวะนี้นะฮะบางกอกก็เริ่มฟาร์มกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะตอนนี้ฝั่ง BM นะครับ BM บนดำตอนนี้ก็เชิงตึงเหมือนกันนะฮะดูเหมือนว่าจะเล่นขอบวงหรือเปล่า นะครับน่าจะเล่นขอบวงนะฮะ แต่พี่ดูเหมือนดูได้เหมือนทีมนะ ทีมแบบดูว่าจังหวะของแกลนไหนจะบวกแกลนไหนอยู่ใกล้กันแบบนี้ น่าจะดีนะผมพี่ว่านะ EP นี้นะครับขอให้เดือดนะเดือดเดือดแน่นอนนะครับ <coughs> B2B ด้วยนะตอนนี้เหมือนว่าจะเริ่มฟูลแล้วเหมือนกันนะครับจากฝั่ง B2B น้องเมจิกันด้วยนะฮะ โอ้โหเรื่องนะครับ ต่อไปนะฝั่ง B2B นะครับทีมที่5นะตอนนี้ก็เริ่ม ยึดของนะแล้วเก็บไป3คิวนะแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่า KFC ทีมที่4ก็เก็บไป2คิวนะครับราชาดูเหมือนจะหมดที่แล้วนะฮะ <laughs> จ้องหนึ่งจ้องสองนะฮะเหลือ2คนนะฮะต้องเก็บอันดับแล้วแหละ แล้วดูเหมือนว่าคิงตอนนี้ก็เริ่ม save ตัวแล้วเหมือนกันนะครับจากฝั่งคิงดิวนะฮะตอนนี้ ก็3-6-3นะฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกทีมเลยนะฮะ เราเล่นเอ้ยทุยเราเล่นแพ้ชนะไม่เป็นไรขอแค่ให้เราได้ เล่นเพื่อความสนุกหาประสบการณ์มันแค่นั้นนะฮะ จุดประสงค์ของพี่คือแค่นั้นอย่างเดียว อยากให้แบบสร้างความสัมพันธ์กันนะครับประมาณนี้นะครับ นะมาดูตอนนี้คือดูเหมือนว่า จืดมากแล้วดูเหมือนทางฝั่งบางกอกเจอได้เหมือนกันนะจังหวะนี้ไงโอ้โหได้โดนซ้ำไปนะ ด้านหลังโดนล้อมมาด้วยจังหวะนี้ แล้วบางกอกโดนซ้ำไปจากฝั่ง B2B เหมือนกันอีก B2B อย่าบอกว่าจะได้แชมป์อีกแล้วนะฮะแชมป์ 4-5 ซีซั่นซ้อนเลยนะฮะ จับบางกอกก่อนจังหวะนี้ ยังไงครับบางกอกโอ้ดาวไปหนึ่งเนี่ยดูเหมือนว่าจะฝั่ง B2B เหมือนกันนะฝั่งดู B2B หน่อย B2B เนี่ยมาเจียมอีกแล้วหรือยังไงครับเนี่ย โอ้โหแล้วดูเหมือนเก็บไปอีกแล้วนะจากฝั่งบางกอก โอ้ยังไงครับ KFC ดูเหมือนได้เก็บไปได้เหมือนกันนะ เอาแล้วนะครับดู VS นะครับบางกอกจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ VS VS โดนครับจังหวะนี้แล้วดาวไปโอ้โหหมดตี้ไป จากฝั่งนะฮะโดน KFC ยิงไปนะครับมือที่3นะฮะ ยังไงจะยิงไงเราไม่มึงจับและดาวนะครับโดน VSS ไปนะครับบวกกันต่อเนื่องเลยนะครับ ชนกันแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ เราเก็บไปจังหวะนี้ ยิงไป ยังไงครับ ดูเดือดนะฮะ แล้วเข้าหัวไปซ้ำไปหรือเปล่า แล้วซ้ำไปนะจากฝั่ง BM มนดำนะ จากฝั่ง BM มนดำก่อนแล้วดาวไปหนึ่งนะโอ้โหยังไงเหลือ2คน โอ้โหยังไงครับอยู่กลางดงเลยนะฮะจังหวะนี้ เอาแล้วนะเจ้าจะแก้เกมยังไงนะครับมาดูกัน โอ้โหนะเอาเรื่องนะ มาดูกันนะตอนนี้ KFC ก็เริ่มเก็บไปเป็น กันบ้างแล้วนะฮะยังไงครับ ราชาไนท์เก็บไปนะครับจากฝั่ง B2B นะฮะ B2B ก็เก็บเหมือนกันนะจังหวะนี้โอ้โหอะไรครับเนี่ย จับไม่ทันทั้งหัวไปจริงๆนะฮะ KFC นะฮะเอาเรื่องจริงๆนะ เอาแล้วนะฮะยังไงครับจากฝั่ง ทีมที่2น้องไนท์ครับโอ้โหแล้วซ้ำไปนะ จากฝั่ง B2B นะฮะโอ้โหไม่ตันนะไม่มีเพื่อนโค้บนะฮะ แต่ถือว่าสวยนะคนเดียวนะฮะสวยมาก โดยจะเก็บจากฝั่ง B2B นะ เหลือ1คนนะฮะโอ้โหแต่เสียดายไม่มีเพื่อนโค้บนะฮะ น่าจะโดนซ้ำไปนะฮะมาคนเดียวด้วยนะ เอาเรื่องจริงๆนะครับ จากฝั่งราชาไนท์โดนเก็บไปนะเหลือ1คนราชาคายนะครับโอเคน่าจะต้องเก็บแล้วนะครับ และเหมือนว่าจะโอ้โห KFC เก็บไปทั้งหมด5คิวแล้วนะตอนนี้ และ B2B เหลือ1คนนะครับ และ BM มนดำนะเหลือ2คนเหมือนกันนะตอนนี้จะยึดยังไงครับอยู่คนละที่ก่อนนะจังหวะนี้ และ BM มนดำทีม ลูฟี่นะครับและ B2B นะครับเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะจากฝั่งของใครเหมือนกันไม่แน่ใจนะ โอ้โหคือบวกกัน ยับนะฮะยังไงครับขอวัดหรือเปล่าจะขอวัดหรือเปล่า ถอยก่อนจังหวะนี้บอกว่าถอยก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในวงนะฮะ แล้ววงบีบนะตอนนี้ดูเหมือนว่า KFC นะครับทีม ที่3อยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคทีมที่4เอาแล้วนะจังหวะนี้ครับ KFC นะยังไงครับโดนยังไงครับโดนยิงไปหรือเปล่าแล้วตั้งไอ้วอลไปก่อนจังหวะนี้ครับ เหลือ3คนนะฮะเก็บไปทั้งหมด5คิวนะซ้ำไปครับ บีมนดำก่อนนะ บีมนดำหรือเปล่า เอาแล้วบีมนดำจังหวะนี้ แล้วยังไงครับ จากฝั่ง B2B นะครับไม่ใช่นะ B มันดำปากมัวแล้ว อยู่คนละที่ด้วยนะฝั่งนี้ก็จะบวกเหมือนกัน นะฮะจับฝั่งนี้ก่อน จะจนจะจูบมาแล้วเนี่ย เอาแล้วยังไงครับเอาแล้วจะกระโดดยิงหรือเปล่า เข้าหัวไปโอ้โหไม่ได้ซ้ำนะดวลจากฝั่งทีมของใคร โอ้โห B2B ไปนะ โอ้โหเอาเรื่องนะ โอ้เอาเรื่องนะจากฝั่ง B2B ตอนนี้วงจะเริ่มบีบมันที่ไว้นะ ตอนนี้เริ่ม ยึด position ยึดวงกันแล้วนะครับตอนนี้ ทีมที่3จังหวะนี้ไง ทีมที่3บอกว่ายังไงครับยังไงครับอยากจะเจอหรือยังไง เอานะครับมานะครับจับทีมมันเหลือ1คนนะครับทีมที่4นะครับ KFC นะครับโดนเก็บไป B2B นะทีมที่5เหลือครบนะฮะโอ้โห มายับอีกแล้วนะฮะทีมที่5นะ ทีมที่6นะเหลือ1คนนะจากฝั่ง B2B นะครับ จับกันยาวๆนะจับกันเรื่อยๆนะฮะ เอาแล้วนะตอนนี้อยู่เหมือนว่าอยู่นอกวงแล้ววงจะเข้าวงยังไงครับจังหวะนี้ บีมนำทีมที่7นะครับเหลือ1คนนะครับแล้วก็ บีมนำเอายังไงครับเจอกันหรือเปล่า เอาแล้วเจอหรือเปล่าเจ้าของบีเอ็มนะ วิ่งผ่านหรือเปล่าไม่เจอนะเอาแล้วเหมือนว่าคนนี้นะครับ เอนซ่านะครับเอนซ่านะเดินผ่านมาเดินผ่านมา ไม่เจอนะครับไม่เห็นแล้วดูเหมือนว่าโดนเปิดหรือเปล่า เฮ้ยโดนเปิดจากฝั่งใคร โอ้โดนซ้ำไปจากฝั่งบางกอกนะฮะ เอาแล้วโดนซ้ำจากฝั่งบางกอกนะครับ โอ้โหจากฝั่ง BM นะครับ ตึงมากนะปากโอ้โหลิ้นปันเลยตอนนี้ พิธีกรอะไรภาค ลิ้นพันมากเอาแล้วนะเหมือนว่าทีมที่1ตอนนี้เหมือนว่าก็ ตอนนี้ต้อง แคมป์นะต้องอันดับแล้วนะครับ ทีมที่2ตอนนี้เหลือ1คนเหมือนกันนะครับก็ต้องแคมป์นะฮะ ต่อไปทีมที่3นะตอนนี้ครบที่นะฮะ <coughs> จะดูแบบยาวๆเลยนะครับทุกคนว่า จับใครไม่ทันต้องขอไปจริงๆนะครับเอา KFC นะเสียชีวิตไปนะ จากฝั่งทีมที่11นะฮะ เสียชีวิตไป1คนนะและหน่วยหน้า KFC ทีมที่12ตอนนี้ก็พยายามเข้าวงแล้วนะครับ <coughs> ขอไปจริงๆนะครับเป็นหวัด เอาแล้วนะครับเริ่มตึงนะฮะตอนนี้เริ่มวงเริ่มบีบเข้ามาแล้วนะครับ ไม่มีปืนนะไม่ได้ความนะจากฝั่งซีดอาจารย์ไข่นะครับ นะได้ไป2คิวด้วยนะไม่ธรรมดา เอานะต่อไปฝั่งทีม KFC นะครับดูเหมือนด้านหน้าชื่อด้านหน้าหรือเปล่า ชื่อด้านหน้าหรือเปล่าชื่อด้านหน้าหรือเปล่าครับผม เจอโอ้โหแล้วได้ M79 ด้วยจังหวะนี้ อ่านเลงนะจังหวะนี้ครับได้ M79 ด้วยนะฮะ ด้านหลังโดนยิงเปล่าจับมาใต้มาอย่างสวย ลงด้านล่างหรือเปล่า โอ้โหเจ็บไปนะฮะโดยจังหวะของใครไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วบีมันดำตอนนี้ก็เริ่มเข้าวงแล้วนะครับแล้ว B2B นะครับ อ๋อ BM มันดำทำจังหวะนี้เปิดหรือเปล่าด้านหน้าเอ็นหรือเปล่า น่าจะไม่เห็นนะครับได้ทีไม่เปิดแต่ยึดป้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเหมือนว่าจากฝั่ง KFC ก็เปิดไปแล้วเหมือนกันนะฮะ โอ้โหของ KFC ทีมใครนะโอ้โหแล้วดาวไปหนึ่ง จับทีมนี้ก่อนแล้วดาวหนึ่งเดี๋ยวคนสุดท้ายเนี่ยครับ ช่วยเพื่อนได้หรือเปล่า ช่วยเพื่อนได้เปล่าติด กับทีมที่11นะฮะตอนนี้ยังไงครับB2B ก็เก็บไปเหมือนกันนะ พยายามย้อนดูนะดูฝั่ง ทีมนี้ก่อน เอาแล้วนะฮะระเบิดไฟนะจังหวะนี้ เอาแล้วระเบิดไฟครับระเบิดไฟของ B2B นะหมดตี้ไปนะฮะ เอาแล้วนะโอ้โหแล้ว KFC ตอนนี้นะฮะ อยู่ในวงนะฮะ ลากเข้าหัวไปช็อตนี้สวยมากนะฮะ เก็บจากฝั่งราชาไนท์ทีมที่2ก็ หมดไปเหมือนกันนะฮะตอนนี้ทีมที่2ครบนะครับทีมที่10ครบนะบางกอกนะแล้วก็ BM นะครับทีมที่8ครบนะฮะเสียชีวิตไป1นะฮะเหลือ3คน และ BM มันดำนะทีมที่7ตอนนี้ นะเก็บไป1คิวเหมือนกันนะครับ โอเคแต่ว่า B2B นะตอนนี้ครบโอ้โหตอนนี้บอกว่าตึงมากจริงๆ ตึงมากตึงมากนะฮะ พลาดไม่ได้นะฮะช็อตนี้ เอายังไงครับจะทำยังไงกันต่อนะแต่ละทีมดูเหมือนบีมมันดำจะเปิดไปแล้วเหมือนกันนะฮะ บีมมันดำทีม โอ้โหเก็บไปรัวๆนะฮะ เก็บไป2คิว3คิวแล้ว โอ้โหเก็บจากฝั่งทีมที่1นะฮะ โดนยิงไปนะโอ้โหเสียชีวิตไปนะแต่ว่า มาดูกันว่าเขาจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะสำหรับทีมคิง และ B2B นะครับดูเหมือนว่าเปิดไปได้เหมือนกัน จ่อกันยับยับนะฮะจ่อยับยับนะฮะ จับไปจับไปแล้วดาวไปด้วยนะฮะ จากฝั่งของใครนะไม่แน่ใจเหมือนกัน จ่อยับไปนะจากฝั่ง KFC จับ KFC ก่อน โอ้แล้วเสียชีวิตไปนะเสียชีวิตกับวงนะครับ ตอนนี้เหลือ KFC ทีมที่3นะฮะ เอาแล้วเริ่มตึงแล้วนะครับ แล้วก็ KFC ทีมที่4นะครับ แล้วก็ B2B ทีมที่5เนี่ยบอกว่า B2B จะได้แชมป์อีกแล้วนะ โอ้โหอะไรครับ B2B นะครับซีซั่นนี้คือกะว่า B2B เอาแชมป์ไปหมดเลยเหรอหรือยังไง โอ้โห เอาแล้ว KFC อีกแล้วนะครับ ขึ้นหัวหรือเปล่าด้านหน้าเหมือนจะโดนล้อมนะฮะ ล้อมหรือเปล่า เก็บไปบางกอก บางกอกเสียชีวิตนะฮะ เอาแล้วนะครับจับบางกอกบ้างนะครับ บางกอกจะได้แชมป์หรือเปล่านะเก็บไป2คิวเหลือ2คนนะฮะ เข้าวงยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเล่นเชิงยังไง position ยังไงนะฮะเขาจะยึด สถานที่ยังไงนะครับ แล้วโดนยัดหัวไปฮะ MP40 นะฮะ ยังไงครับเหลือคนสุดท้าย โดนเก็บได้จากฝั่ง KFC โอ้โห KFC ทีมที่3เอาเรื่องเลยเก็บไป1คิวนะฮะ เอาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ พยายามจับนะฮะโอ้โห B2B เหมือนว่าจะดาวไป1นะแล้ววงมาจาก B2B ด้วยนะ เอาแล้วยึดสถานที่ position อย่างดีนะครับ ฝั่ง BM บนดำนะฮะตอนนี้มาดูกันทีมที่8นะครับ เหลือ3คนนะตอนนี้เหมือนว่าเขาไม่ยอมเหมือนกัน B2B เก็บไปอีกแล้วนะ เหลือ1คนนะจังหวะนี้ไงครับ จะจังหวะ KFC ก่อน เข้าวงยังไงครับจังหวะนี้ ระเบิด3วิปึ้ง ปัง สวย ยังไงครับเข้าวงยังไงเหมือนว่าฝั่ง BM ดำจะยิงนะฮะ เจ้า BM ดำก่อนจังหวะนี้ครับ ยังไงครับเข้าวงยังไง โอ้โหแล้วเสียวงไปนะฮะโอ้โหยังไงครับ อ๋อตอนนี้เหลือกี่ทีมนะครับอ๋อเหลือ2ทีมนะจากฝั่ง โอ้ยังไงครับเหลือคนสุดท้าย KFC นะครับ B2B อย่าบอกว่าจะได้แชมป์ไปอีกแล้วนะเก็บ4รวดเลยนะครับ เก็บ4รวดเลยครับ โอ้สร้างประวัติศาสตร์มากแต่เก็บ4รวดเลยนะครับตอนนี้ เอาแล้วนะฮะ อย่าบอกว่าเอาแล้วจังหวะนี้ เอาแล้วโอ้โหมีควันด้วยโอ้โหเอาแล้วนะมีการแบบว่าโอ้เอามีดควันดีกว่าอะไรแบบนี้นะฮะ คนเยอะไม่ได้หวั่นนะครับ เอาแล้วจังหวะนี้ไงครับ เอาแล้วจังหวะโอ้จะเลือกฟันนะจะเลือกฟันจังหวะนี้ เอาแล้วโอ้แล้วดาวสองอีกแล้วนะ โอ้โหแจมไปนะฮะ โอ้โหลูกเล่นเยอะจริงๆนะจังหวะ นะครับ B2B นะครับโอ้โหเก็บไปเอาเรื่องนะ โอ้โหรอบนี้เก็บไปทั้งหมด แต่มาดูกันว่าเก็บไปกี่คิว นะครับฝั่ง ทีมที่1นะครับเก็บไปเท่าไหร่ครับ18คิวนะครับโอเคนะครับแล้วก็โอ้โหเอาเรื่องเลย นะแล้วก็ทีมที่2นะฮะอันดับที่2นะครับก็ได้จากฝั่ง KFC นะครับได้ KFC Chicken นะครับได้ไป6คิวนะครับแล้วก็ ทีมที่3 BM มนต์ดำ ได้ไป1คิวนะครับแล้วก็ ทีมที่4นะครับ KFC Chicken เหมือนเดิมนะได้ไปทั้งหมด6 kill นะแล้วก็ทีมที่5บียมดำได้ไป2 kill ได้อันดับที่5นะครับ แล้วก็อันดับที่6นะครับได้1 kill จากฝั่งบางกอกก็ประมาณนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากผมด้วยนะครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ